หมายจนเป็นเหตุให้ผู้ก่อเหตุรุนแรงระดับสั่งการและปฏิบัติการเสียชีวิตและควบคุมตัวได้เป็นจำนวนมากจนนำมาสู่การขยายผลพิสูจน์ทราบเครือข่ายของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงพร้อมตรวจยึดอาวุธยุทโธปกรณ์จำนวนหลายรายการ BRN จำเป็นต้องก่อเหตุเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับมวลชนแนวร่วมรวมถึงก่อเหตุซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนเพื่อสร้างความกดดันต่อเจ้าหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย การเพิ่มอำนาจต่อรองในการพูดคุยเพื่อสันติสุขโดยพิจารณาจากการที่ BRN ออกมาเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าไม่ได้รับประโยชน์จากนโยบายรอมฎอนสันติอีกทั้งต้องการสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนชาวไทยพุทธต่อต้านการสร้างสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่ซึ่งขัดต่อนโยบายการสร้างรัฐอิสลามบริสุทธิ์หรือการสร้างอัตลักษณ์เชิงเดี่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยตรงรวมถึงเป็นการสร้างภาพความรุนแรงให้เข้าเงื่อนไขการขัดกันด้วยอาวุธในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สู่ประชาคมโลก วันสำคัญเชิงสัญลักษณ์โดยในห้วงที่ผ่านมามีวันสำคัญเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มขบวนการในหลายห้วงเวลาซึ่งจากสถิติการก่อเหตุพบว่าผู้ก่อเหตุรุนแรงมักจะก่อเหตุในห้วงวันดังกล่าวเพื่อปลุกระดมสร้างขวัญกำลังใจให้กับกลุ่มขบวนการและมวลชนแนวร่วม ภาพรวมความเคลื่อนไหวขององค์กรภาคประชาสังคมกลุ่มผู้เห็นต่างกลุ่มการเมืองและกลุ่มองค์กรจากต่างประเทศกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลและแกนนำกลุ่มเห็นต่างในพื้นที่จัดกิจกรรมมุ่งเน้นการลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาลด้วยการต่อต้านโครงการพัฒนาพื้นที่ของรัฐควบคู่ไปกับการขัดขวางหรือลิดรอนอำนาจหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายด้วยการบิดเบือนว่ามีการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยการให้ยกเลิกการใช้กฎหมายพิเศษในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมถึงจัดกิจกรรมขับเคลื่อนการสร้างอัตลักษณ์มลายูแอบแฝงการปลูกฝังแนวความคิดการแบ่งแยกดินแดนที่สำคัญได้แก่กิจกรรมรวมพลเยาวชนชายหญิงแต่งกายด้วยชุดมลายูอิสลามในพื้นที่อำเภอสายบุรีและอำเภอยี่งอการประกวดการจัดทำซุ้มประตูห้วงวันสำคัญทางศาสนาอิสลามในหลายพื้นที่ในขณะเดียวกันพบการบิดเบือนการก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐควบคู่ไปกับการจัดกิจกรรมภายหลังการเสียชีวิตของผู้ก่อเหตุรุนแรงสร้างการรับรู้ว่าเป็นนักรบทางศาสนาหรือเป็นการชะฮีดเพื่อสร้างความรู้สึกร่วมให้กับประชาชนชาวมุสลิมให้เกลียดชังเจ้าหน้าที่ที่สำคัญพบแกนนำบางส่วนที่มีแนวความคิดสนับสนุนการแบ่งแยกดินแดนสมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มการเมืองทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับประเทศจำนวนหลายรายนอกจากนี้ยังคงพบความเคลื่อนไหวองค์กรจากต่างประเทศเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งบ่งชี้ว่าองค์กรจากต่างประเทศให้ความสนใจและติดตามสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงแม้องค์กรความร่วมมืออิสลามหรือ โอ ไอ ซี ซึ่งเป็นองค์กรที่สำคัญของศาสนาอิสลามได้เดินทางเข้ามาประเทศไทยหลายครั้งและยืนยันว่าสถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มิใช่เป็นสงครามศาสนาหรือเหตุขัดกันด้วยอาวุธประเทศไทยยังคงปฏิบัติต่อประชาชนชาวมุสลิมตามหลักสากล แนวโน้มสถานการณ์ด้านการเมืองและภาคประชาสังคม กลุ่มผู้เห็นต่างจะยังคงมุ่งเน้นการบิดเบือนการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ให้เป็นประเด็นทางศาสนา และการละเมิดสิทธิมนุษยชน เพื่อลดทอนความน่าเชื่อถือในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ในขณะเดียวกันกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล และกลุ่มองค์กรแนวร่วมที่จัดตั้งโดย BRN จะขับเคลื่อนกิจกรรมทางการเมืองแสวงประโยชน์ร่วมกัน โดยกลุ่มองค์กรแนวร่วมจะแอบแฝงการเผยแพร่แนวความคิดการแบ่งแยกดินแดน โดยมีเป้าประสงค์เพื่อยกระดับการต่อสู้เข้าสู่สากล ส่วนกลุ่มการเมืองจะดำเนินกิจกรรมขยายฐานมวลชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในอนาคต ด้านการก่อเหตุรุนแรง หากพิจารณาถึงสถิติการก่อเหตุที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงในห้วงต่อไป จะมีปัจจัยสนับสนุนการก่อเหตุที่สำคัญได้แก่การพูดคุยเพื่อสันติสุข และการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปก อีกทั้งในห้วงเดือนตุลาคมเป็นห้วงการสับเปลี่ยนกำลัง ซึ่งที่กล่าวมาล้วนเป็นปัจจัยสนับสนุนการก่อเหตุที่สำคัญทั้งสิ้น โดยหากพิจารณาถึงสถานการณ์ด้านการข่าวและศักยภาพในการก่อเหตุพบว่า BRN มีขีดความสามารถในการก่อเหตุ ทั้งการก่อเหตุต่อเจ้าหน้าที่ และการก่อวินาศกรรมในเขตชุมชนเฝ้าระวังการก่อเหตุต่อพื้นที่เขตเศรษฐกิจ ด้วยการนำระเบิดแสวงเครื่องประกอบในยานพาหนะเข้าพื้นที่แล้วก่อเหตุทันที การก่อเหตุต่อเจ้าหน้าที่ด้วยระเบิดแสวงเครื่องแบบเร่งด่วนในการปฏิบัติภารกิจซ้ำๆ การก่อเหตุด้วยระเบิดไปป์บอม ทั้งในลักษณะก่อกวน และโจมตีฐานปฏิบัติการ โดยจากภาพข่าวความเคลื่อนไหวพื้นที่ที่น่าจะมีการก่อเหตุมากที่สุดได้แก่ จังหวัดนราธิวาสรองลงมาจังหวัดยะลา จังหวัดปัตตานี และจังหวัดสงขลาตามลำดับ โดยเฝ้าระวังเป็นพิเศษในการก่อเหตุนอกพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ และพื้นที่ตอนในพื้นที่เขตเศรษฐกิจ ในห้วงการพูดคุยเพื่อสันติสุขและการประชุมเอเปกเพื่อสร้างอำนาจต่อรอง และสร้างภาพความรุนแรงให้ปรากฏสู่ประชาคมโลก ดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง และตอนบน รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานคร สำนักอำนวยการข่าวกรองกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ขอจบการบรรยายค่ะ